ยามราตรีอับแสง บทที่ 4 ดวงตาคู่งามยังคงหม่นหมองไร้สิ้นซึ่งความสุข รอยยิ้มบางๆที่มุมปากก็เป็นเพียงมารยาท ร่างทั้งร่างแผ่กลิ่นอายข่มขู่ห้ามคนเข้าใกล้ มิน่าเล่า จีเสียงถึงบอกว่าพอหรูอี้หันไปเห็นท่านเขยก็รีบเมินหนี ทำหน้าเหมือนกำลังฝันร้าย เห็นจื่อซิ่งเดินออกมาต้อนรับ ซานหลางก็ชะงักไปเล็กน้อย ก่อนส่งร่มให้กับแม่เฒ่าด้านหลัง แล้วเดินเข้าห้องอุ่นไปโดยไม่ทักทาย จากนั้นก็นั่งตัวแข็งทื่อบนเตียงเตาเหมือนท่อนไม้ ส่งเตาพกให้ก็รับเอาไปกอด ถอดรองเท้าให้ก็ยกขาอำนวยความสะดวก เอาผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดหน้า ก็หลับตาแต่โดยดี เห็นมือเท้าเขาเย็นจัดจนเขียว ก็รู้สึกสะท้อนใจ ชีวิตบุรุษที่ต้องออกทำงานอยู่นอกบ้านนี่ไม่ง่ายเลย แม้จะไม่ค่อยถูกต้องตามมารยาทนัก แต่ก็ไม่อยากให้เขาอุ่นได้สักพัก ก็ต้องหนาวอีก จื่อซิ่งจึงลองถาม ท่านสาม อากาศเย็นมาก กินอาหารบนเตียงเตากันดีหรือไม่ ซานหลางเลื่อนสายตาที่ชวนให้คนขนหัวลุกมามอง เงียบอยู่เป็นครู่ แล้วจึงค่อยพยักหน้า จีเสียงกับหรูอี้ ยกสำรับข้าวเข้ามาวางเสร็จ ก็ล่าถอยออกจากห้อง อยู่มาหลายวัน พวกนางตระหนักดีแล้วว่าท่านเขยผู้งดงาม แต่สายตาเชื่อเฉือนผู้นี้ เป็นคนรักความสันโดษ ไม่ชอบให้มีคนมาอยู่ใกล้ๆ พวกที่ไม่รู้จักดีชั่ว ล้วนถูกสายตาเย็นชา ตวัดมองจนแทบต้องคุกเข่าอ้อนวอนขอชีวิต กลับไปบ้านไม่นอนป่วยหรือฝันร้ายสักคืน เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แล้วเหตุใดคุณหนูจึงยังสามารถขี้รอยยิ้มอ่อนหวาน พูดคุยด้วยอย่างเป็นกันเองกับบุรุษที่มีท่าทางน่ากลัวแบบนั้น อันที่จริงกว่าจื่อซิ่งจะปรับตัวได้ก็มิใช่เรื่องง่าย แต่เป็นเพราะช่วงเวลาที่ผ่านไปทำให้นางเริ่มรู้ว่าเขาเป็นคนเย็นชาเงียบขรึม ไม่ค่อยชอบพูดจา แต่ก็เท่านั้น ช่วงวันลาแต่งงาน7 วัน ซานหลางได้ให้เกียรตินางมาก ทุกวันเขาจะหมกตัวอยู่แต่ในห้องกับนาง สตรีนางหนึ่งจะยืดเอวตรงเชิดหน้า อยู่ในบ้านสามีได้หรือไม่ ย่อมต้องดูว่าสามีนางคอยช่วยหนุนหลังประคับประคองหรือไม่ด้วย เห็นเห็นอยู่ว่าไม่ชอบสตรี แต่ซานหลางก็ยังยอมร่วมเตียง ช่วยให้นางไม่ต้องถูกจับถ่วงน้ำ ทั้งยังเข้าข้างนางอย่างเต็มที่ ท่านให้ลูกท้อข้า ข้าก็ให้ลูกหลี่ท่าน ใครดีต่อนาง นางก็ดีต่อคนนั้น ส่วนที่จะว่าดีได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ เอาไว้ค่อยดูกันไปทีหลัง ในเมื่อตอนนี้ซานหลางดีต่อนางไม่เลว นางก็จะปฏิบัติหน้าที่ของภรรยาให้อย่างเต็มใจ กินไปหลายคำ ซานหลางจึงทักขึ้นอย่างแปลกใจ
นี่ไม่ใช่กับข้าวจากห้องครัวใหญ่
จื่อซิ่งตอบอย่างยิ้มแย้ม ข้าทำกับข้าวไม่เก่ง แต่ได้กินกับข้าวร้อนๆ อย่างไรก็ดีกว่า ท่านทนกินไปก่อน พรุ่งนี้ก็จะมีแม่ครัวใหม่มาแล้ว ซานหลางพยักหน้า ไม่เอ่ยติหรือกล่าวชม แต่ก็กินข้าวได้มากกว่าปกติหนึ่งถ้วย และดื่มน้ำแกงมากกว่าปกติหนึ่งถ้วย พอกินข้าวเสร็จ นางก็เอ่ยถึงเรื่องแม่นมสี เขาไม่พูดอะไร เพียงใช้สายตาเย็นยะเยียบจ้องมองเขม็ง
เรือนนี้เจ้าเป็นนาย
นางพูดอยู่ตั้งนาน แต่เขากลับตอบเพียงประโยคเดียว แล้วโลงศพใบนั้นเล่า จื่อซิ่งลองเลียบเคียงถาม ซานหลางเลื่อนสายตาไปทางอื่นขณะตอบ
เก็บไว้ก่อนเถอะ
ต่อจากนั้นเขาก็ไม่พูดอะไรอีก เอาแต่นั่งมองความว่างเปล่า ราวกับวิญญาณทุกข์ระทมดวงหนึ่ง จื่อซิ่งเห็นเช่นนั้น ก็เดินไปหยิบตะกร้าเข็มขึ้นมาทำงานของนางต่อไป อันที่จริง คนเป็นขุนนางของที่ต้องพกพาติดตัวนั้นมีไม่น้อย ทั้งกระเป๋าเงิน ผ้าเช็ดหน้า พู่ระย้า สิ่งละอันพันละน้อย สุดท้ายถูกนางเก็บไปหมด แม้ว่าของเหล่านั้นจะมีฝีมือการตัดเย็บประณีต แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของเก่า ใช่ว่าทางการจะไม่ปันส่วนลงมา ทว่าของใหม่ แม้สีสันสดใส แต่ฝีมือหยาบ ซานหลางถึงจะดูเหมือนคนง่ายๆ แต่ความจริงเป็นคนพิถีพิถันช่างเลือก จึงชอบใช้แต่ของเก่า ซึ่งมีคุณภาพดีกว่า หากมิได้จัดการเรื่องเสื้อผ้าอาภรณ์ให้สามี จื่อซิ่งย่อมไม่มีทางรู้ว่าเสื้อผ้าเขาเก่าโทรมจนสู้อันธพาลตามท้องถนนมิได้ แม้แต่เสื้อตัวในตะเข็บก็หลุดลุ่ย แขนเสื้อชุดขุนนางเปื่อยยุ่ยจนขึ้นขน และไม่มีใครปะชุนให้ อยู่ดีๆ ซานหลางก็โพ่งขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย
ข้าอยากตาย
ที่น่าโมโหคือลมจำเพาะต้องพัดกระโชกเอาในตอนนั้น เปลวไฟจากเทียนไหววูบจวนดับ บันดาลให้ใบหน้าอันงดงามแต่แข็งทื่อของซานหลาง บัดเดี๋ยวสว่างบัดเดี๋ยวมืด บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว จนจื่อซิ่งเย็นหลังวาบ ช่วยไม่ได้ เพราะภาพที่เห็นช่างเข้ากับบรรยากาศเหลือเกิน จื่อซิ่งลูบแผ่นอกที่สะท้อนขึ้นลง เพราะหัวใจเต้นแรง พยายามข่มจิตใจให้สงบ ก้มหน้ามองก็ต้องเจ็บปวดใจด้วยความเสียดาย เพราะเผลอทำเข็มแทงนิ้ว ทำให้เสื้อตัวในที่เย็บจวนเสร็จเลอะรอยเลือดอยู่จุดหนึ่ง เท่ากับเสียเวลาไปเปล่าๆ ไม่ทราบว่าจะซักออกหรือไม่ ใครบ้างที่ไม่ตาย อยู่ที่ว่าจะช้าหรือเร็วก็แค่นั้น นางตอบอย่างเสียอารมณ์ แล้วรีบก้าวลงจากเตียงเตาไปห้ามเลือด พอค้อยหลังนาง ซานหลางก็หยิบเสื้อผ้าที่นางเย็บค้างอยู่ขึ้นมาดู นางทำให้เราหรือ เพราะเหตุใด ตกลงนางรู้เรื่องหรือไม่ รู้แล้วเป็นไร ไม่รู้แล้วเป็นไร ถึงอย่างไรก็ไม่สำหลักสำคัญอยู่แล้ว เขาหันไปหมกมุ่นอยู่กับหนังสือที่อ่าน พาตัวเองไปให้ไกลแสนไกล จนกระทั่งได้ยินเสียงจื่อซิ่งเรียก จึงลุกขึ้นไปอาบน้ำอย่างเงียบๆ เสร็จแล้วก็ขึ้นเตียงนอน หันหน้าเข้าหาผนัง แต่เขาเป็นคนนอนหลับไม่สนิท แค่เสียงลมพัดก็ทำให้สะดุ้งตื่นได้แล้ว เขานอนกระสับกระส่ายเป็นนาน ทว่านอนอย่างไรก็ไม่อุ่น ผิดกับฝ่ายภรรยา นางเพียงนอนหงาย โดยประสานมือบนอกพลิกตัวน้อยครั้ง ยามแผ่นหลังเขาเบียดกับแขนนาง รู้สึกอุ่นขึ้นมากมาย และสามารถหลับต่อได้อย่างวางใจ ถ้าได้นอนหลับแบบนี้ตลอดไปก็ดี ไม่ต้องตื่นขึ้นมาอีกเลย เพราะต้องดูแลบ้านมานานหลายปี จื่อซิ่งจึงชินกับการตื่นแต่เช้า แต่พอลืมตาก็ต้องอึ้งงัน เพราะตัวเองถูกเบียดเข้ามาตรงๆหนึ่งเชีย หากมากกว่านี้คงร่วงตกเตียงไปแล้ว นอกจากนี้ซานหลางยังแย่งหมอนของนางไปกว่าครึ่ง แผ่นหลังเบียดชิดตัว หน้ายังคงหันเข้าหาผนัง งอตัวเหมือนกุ้ง เช่นนี้ตกลงเรียกว่ารังเกียจหรือไม่ จื่อซิ่งขบคิด จนคิ้วขมวดแน่นเป็นปม หากพูดถึงเรื่องการดูแลบ้านช่อง นางเรียนรู้มาจากท่านแม่ ตั้งแต่เริ่มโต ภายหลังยังคงต้องช่วยเหลือแม่เลี้ยง กล้าพูดได้ว่า แม้ไม่เก่งกาจเป็นหนึ่งในแผ่นดิน แต่ก็ถึงระดับผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง วิทยายุทธก็มีเพียงพอที่จะใช้ป้องกันตัวจากศัตรูในบ้าน วิชาแพทย์ก็แตกฉาน พินหมากรุกอักษร และภาพวาด แม้นพูดได้ว่าพอจำคำถูกทาง แต่การเย็บปักถักร้อย และการดูแลเรื่องอาหารการกิน เป็นสิ่งที่นางมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่ง เสียดายที่ยุ่งเกินไป นิยายรักจำพวกโฉมงามกับยอดบุรุษ นางอ่านแล้วหาวอด รู้สึกว่าน่าเบื่อ จึงโยนทิ้งไปนานแล้ว ด้วยเหตุนี้จึงอ่อนประสบการณ์เรื่องความรัก จนถึงขั้นที่ว่าตนทำให้สามีเกลียดชัง หรือรักใคร่ก็ยังอ่านใจไม่ออก นางขยับลุกจากเตียงอย่างเงียบกริบ มองสามีแล้วก็บังเกิดความสงสารขึ้นมา คงเป็นเพราะกำลังหลับสนิท ท่าทางอึมครึมซึมเศร้าเหมือนไร้วิญญาณ จึงไม่ปรากฏ และคงเป็นเพราะความหนาว ใบหน้าส่วนใหญ่ของเขาจึงซุกอยู่ใต้ผ้าห่ม เห็นเพียงเส้นผมดกดำทอดยาวสยายอยู่บนหมอนเท่านั้น นางลอบถอนหายใจในอก เหน็บผ้าห่มให้อย่างเบามือ ลูบคลำหน้าผากที่โผล่พ้นผ้าห่มดู ก็พบว่ายังอุ่น จึงวางใจสวมเสื้อตัวนอก แล้วเดินออกไปสั่งสาวใช้ให้ต้มน้ำ สิ่งที่จื่อซิ่งไม่ทราบ ก็คือทันทีที่นางขยับ ซานหลางซึ่งเป็นคนนอนหลับไม่สนิทก็ตื่น เพียงแต่ยังหลับตาอยู่ ปล่อยให้นางเหน็บผ้าห่ม และคลำหน้าผาก รอจนนางออกไปแล้ว จึงค่อยลุกขึ้นนั่งอย่างเงียบเชียบ ทำเอานางที่รีบร้อนอาบน้ำ เดินขมวดเรือนผมขึ้นเป็นมวยอย่างลวกๆ กลับเข้ามาตกใจจนตัวลอย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ในยามเช้าของเหมันอันมืดสลัว เห็นคนในชุดนอนผมเผ้ายาวสยายปกคลุมหน้า สองตาแข็งทื่อ ไร้ชีวิตจิตใจมองมา ไม่ตกใจจนสะดุ้งก็บ้าแล้ว แล้วเขาก็ยืนอยู่ท่านั้น ทั้งไม่พูดไม่จาและไม่ขยับ ตอนนี้ควรทำอย่างไรดีหนอ แต่ในวันที่อากาศหนาวเหน็บเช่นนี้ ปล่อยให้เขาสวมแค่ชุดนอนบางๆ ย่อมไม่ดีต่อสุขภาพ หรือว่าเขายังง่วง แต่จำเป็นต้องลุกไปทำธุระส่วนตัว นางคิดแล้วคิดอีก สุดท้ายก็เดินถือเสื้อตัวนอกไป ทำท่าจะคลุมให้ แต่เขากลับขยับตัวรับไปสวมเอง ทว่าต่อจากนั้นก็นั่งนิ่งเฉยเป็นหุ่นอีก จื่อซิ่งหางตากระตุก ต้องช่วยปรนนิบัติสามีสวมรองเท้าทีละข้าง ตลอดเวลานั้น ซานหลางไม่ทักท้วงอะไรแม้แต่คำเดียว นางหลั่งน้ำตาอยู่ในอก ท่านสามีเจ้าคะ ส่งเสียงสักคำ แล้วจะตายหรือ ก่อนหน้านี้ท่านมิใช่ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอดหรือไร ตื่นขึ้นมาก็ต้องสวมใส่เสื้อผ้ารองเท้าด้วยตนเอง หรือจะบอกว่าหนาวจนไม่อยากขยับ สารภาพมาตรงๆก็สิ้นเรื่อง การที่ภรรยาปฏิบัติรับใช้สามีนั้น เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ถึงกับต้องพอตื่นเช้า ก็หลอกให้ภรรยาตกใจกลัว จากนั้นก็ทดสอบเชาวน์ปัญญา ด้วยการให้ภรรยาคอยอ่านใจแบบนี้เลย เมื่อปรนนิบัติเขาอาบน้ำล้างหน้า หวีผมเกล้ามวย สวมชุดขุนนางเสร็จสรรพ สามีที่นางยังตรองไม่ตกว่าน่ารักหรือน่าบีบคอให้ตาย จึงพูดออกมาสองคำ
หิวแล้ว
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในหัวข้อของการทดสอบใช่หรือไม่ ต้องใช่แน่ๆ ที่นางตื่นแต่เช้าเช่นนี้ ก็เพราะหมายจะเข้าห้องครัวไปทำอาหาร แต่กลับถูกสามีรั้งให้ทำหน้าที่สาวใช้อยู่ในห้อง แล้วตอนนี้กลับมาบ่นว่าหิว นางจะทำทันได้อย่างไร แต่เอาเถอะ เดี๋ยวจะสำแดงฝีมือให้ดู นางไม่มีทางยอมแพ้ใครง่ายๆหรอก และแล้วจีเสียงกับหรูอี้ก็ต้องเบิกตากว้าง แต่ไม่กล้าทักท้วง แม้จะบอกว่าอากาศหนาวเย็น อาหารข้ามคืนไม่บูดไม่เน่า แต่เหตุไฉนคุณหนูจึงนำข้าวที่เหลือจากเมื่อวานมาตุ๋นเป็นโจ๊ก แค่นั้นยังไม่พอกับข้าวที่เหลือ คุณหนูยังเลือกเลือกเขี่ยๆใส่ลงไปด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดคือ หลังตุ๋นเสร็จ โจ๊กกลับหอมฉุยน่ากิน หอมจนพวกนางน้ำลายสอ เทใส่หม้อเล็กจนเต็มก็ยังเหลือ จื่อซิ่งเริ่มกังวลขึ้นมา จะปล่อยให้ใครเห็นการกระทำของนางไม่ได้ เห็นสาวใช้ทั้งสองอยู่ข้างๆ ก็กระซิบบอกว่า เดี๋ยวโจ๊กที่เหลือ พวกเจ้าเอาไปกำจัดที ความหมายก็คือให้นำไปเทใส่ถังอาหารบูด เพราะหากถูกคนจับได้ว่านางให้ซานหลางกินของเหลือ ไม่ทราบว่าจะถูกติฉินนินทาอย่างไรบ้าง แต่สาวใช้ทั้งสองกลับแสร้งทำเป็นเข้าใจผิด กำจัดโจ๊กที่เหลือทิ้งทั้งหมดลงท้อง กินไปวิพากษ์วิจารณ์ไป ยิ่งเพิ่มความศรัทธาในฝีมือการทำอาหารของคุณหนูตน แม้แต่ซานหลางยังกินถึงสองชามจึงหยุด มองหน้าภรรยาที่กำลังละเมียดโจ๊กอย่างครุ่นคิด ยิ่งนานก็ยิ่งงุนงงไม่เข้าใจ ก่อนหน้านี้เขารู้สึกตายด้านต่อเรื่องอาหารการกิน ไม่ว่าอาหารเลิศรสเพียงใด พอเข้าปากก็มีค่าแค่สิ่งประทังชีวิต แต่อาหารที่ภรรยาปรุงให้กลับรู้สึกว่ามีรสมีชาติอย่างน่าแปลก เหตุใดจักรพรรดิจึงพระราชทานงานสมรส เขารู้ดีแก่ใจ ทั้งยังอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วย พระองค์ทรงรับสั่งให้นำชื่อธิดาขุนนางขั้นห้าลงไปแปะติดไว้บนซีกไม้ไผ่ จากนั้นทรงเขย่ากระบอกเสี่ยงทาย ชื่อใครกระเด็นไปไกลสุด ก็ทรงเลือกคนนั้น จะเป็นอัศนีบาทผ่าเปรี้ยง หรือหยาดพิรุณโปรยปราย ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณ เขาไม่มีสิทธิ์ทักท้วงว่าไม่เต็มใจ หรือจะพูดอีกนัยหนึ่ง เขาก็คิดว่าไม่คุ้มที่จะไปขัดขืน ส่วนเจ้าสาวที่แต่งเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นธิดาบ้านใคร ก็ต้องไม่เต็มใจแต่งงานกับเขาอยู่แล้ว ดังนั้นอยู่ห่างๆกันหน่อย ย่อมไม่มีปัญหา และจำไว้ว่าอย่าไปทำลายความบริสุทธิ์ของผู้อื่นเขา จักรพรรดิก็แค่ทรงนึกสนุกขึ้นมา ไม่นานก็จะทรงลืมเลือน ถึงตอนนั้น เขาคืนอิสรภาพให้ เจ้าสาวจะไปแต่งงานใหม่กับใคร พระองค์ก็อาจจำไม่ได้แล้ว แต่เขาไม่เข้าใจภรรยาคนนี้ แม้แต่น้ำตาสักหยดก็ไม่มี ทั้งยังกล้าบอกกับเขาว่าไม่อยากถูกจับถ่วงน้ำ ทำให้เขาเข้าใจผิด คิดว่านางมีความลำบากใจอันใด จึงบังเกิดความสงสารขึ้นวูบหนึ่ง คิดจะช่วยปกปิดอำพราง ที่ไหนได้ นางยังคงหลั่งเลือดพรหมจรรย์ แล้วเช่นนี้จะมีอันใดให้ต้องปิดบังอำพรางกันเล่า เห็นเห็นอยู่ว่าเขาเย็นชาต่อนาง แต่นางกลับคิดเพื่อเขา เอาใจใส่ในทุกเรื่อง ตั้งแต่การกินอยู่หลับนอน ทั้งหมดนั้นนางทำไปเพื่ออะไร เดิมทีคิดว่านางเอาอกเอาใจเขาเช่นนี้ก็เพื่อยศตำแหน่งของบิดา แต่จักรพรรดิทรงรับสั่งให้เขาฟังเหมือนเล่าเรื่องตลกว่าแม่นางคนนี้เป็นคนแข็งกร้าวก่อนออกเรือน ก็รวมหัวกันกับน้าชายและลุงแตกหักกับบิดายังทรงเตือนว่าตอนกลับบ้านให้เขาทำหน้าตาขึงขังไว้สักหน่อยเป็นคนแข็งกร้าวหรือ เขามองประเมินจื่อซิ่งขึ้นขึ้นลงลงทำเอานางขนลุกขนพองไปทั้งตัวแต่ก็ยังดูไม่ออกเลยจริงๆยกเว้นตอนนางพูดถึงการตายอย่างมีค่าหนักยิ่งกว่าภูเขาไท่ซานเหมือนจะเผยให้เห็นถึงความแข็งแกร่งตรงไปตรงมาอยู่บ้างน่าเสียดายนางกลับต้องมาแต่งงานให้กับบุรุษเช่นเขาหากแต่งกับคนอื่นนางคงเป็นภรรยาและนายผู้หญิงที่ดีของวงตระกูล ในทุกๆกรณีย่อมดีกว่าแต่งให้กับคนที่ต้องการเพียงแค่ความตายอย่างเขามากมายเมื่อเห็นนางต้องเขย่งตัวช่วยเขาสวมเสื้อคลุมแล้วยังจะเดินไปส่งเขาที่หน้าประตูเรือน ซานหลางจึงห้ามไว้คิดในใจว่าภรรยาตัวน้อยแม้จะอายุ18แต่ความสูงยังสู้คนอายุ15-16ไม่ได้แล้วจะทนหิมะความหนาวเย็นได้อย่างไรซานหลางจากไปไกลแล้วสีหน้าจื่อซิ่งเรียบเฉยทว่าใครจะรู้ว่าในใจนางกำลังหลั่งน้ำตา สามีเจ้าคะมีอะไรก็พูดออกมาเถิดอย่าเอาแต่ใช้ดวงตาเย็นชา จับจ้องข้าได้หรือไม่ ท่านจ้องจนโจ๊กในท้องข้าจับตัวแข็งไปหมดแล้วหากไม่ย่อยต้องอึดอัดตายแน่ตกลงซานหลางรังเกียจข้าหรือไม่กันแน่คำถามนี้ลากจื่อซิ่งให้จมดิ่งอยู่ในภวังค์ความคิดอีกครั้ง หากไม่พูดถึงปริศนา ที่เฝ้ารบกวนจิตใจเหล่านี้จื่อซิ่งก็ไม่รู้สึกว่าตัวเองแต่งงานผิดเพราะสกุลเฝิงแม้จะดูแปลกๆมีแม่สามีก็เหมือนไม่มีสะใภ้คนอื่นก็ไม่มายุ่งชีวิตดำเนินไปอย่างเรียบง่ายไม่มีใครมาก่อกวนหรือข่มเหงสามีถึงจะเป็นคนพูดน้อยและดูน่ากลัวอยู่บ้างแต่หากเทียบกับท่านพ่อของนางซึ่งพูดบ่นไม่หยุดและตัณหาจัดนางกลับรู้สึกว่ามีสามีแบบนี้สิดีอย่างน้อยก็เป็นคนสงบนิ่งมีพฤติกรรมวาจาเหมาะสมทั้งยังให้เกียรตินางเป็นอย่างยิ่งยกเรือนหลังนี้ให้ดูแลโดยไม่เคยไถ่ถามมาดว่าเปลือกนอกจะดูดีเหมือนกัน แต่ท่านพ่อของนางดูหลุกหลิกอัปลักษณ์ด้วยฤทธิ์สุราและความตัณหาจัดอย่างน้อยสามีนางก็เป็นศพเดินได้ที่สวยสะคราน ระหว่างคนหลุกหลิกอัปลักษณ์กับศพเดินได้ศพเดินได้ย่อมชนะนางดูไม่ออกเลยจริงๆว่าสกุลเฝิงคิดอย่างไรสุสานศพเดินได้นี้อุ๊ยขอประทานโทษเรือนปลูกคุณธรรมนี้แม้จะเป็นเรือนที่ตั้งอยู่ไกลจากเรือนใหญ่ที่สุดแต่กลับมีขนาดใหญ่เป็นรองแค่เรือนปิติสุขซึ่งเป็นเรือนหลักของบ้าน ได้ยินว่าเป็นที่พำนักในยามบั้นปลายของท่านปู่และท่านทวดสกุลเฝิง ทว่าเหตุใดจึงยกให้กับคุณชายสามท่านนี้ครอบครอง หากไม่ให้ความสำคัญ เหตุใดเรือนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมพรั่งจึงตกมาถึงมือซานหลาง หากให้ความสำคัญ เหตุใดคนสกุลเฝิงทั้งบนล่าง จึงมีสีหน้าชิงชังรังเกียจ ภายนอกแม้แสดงความเคารพ แต่ใจจริงไม่อยากเข้าใกล้ แม้แต่เจ้าสาวที่เพิ่งแต่งเข้ามาใหม่ ไม่ถึงเดือนอย่างนาง ยังรู้สึกว่าบ่าวไพร่ในเรือน ต่างก็มีสีหน้าห่อเหี่ยวสังกะตาย มีโอกาสเป็นต้องขอโยกย้ายกลับไปบ้านใหญ่ ที่ทำให้นางฉงนสงสัยที่สุดคือ สกุลเฝิงเป็นตระกูลใหญ่ของเมืองหลวง ศาลบรรพบุรุษก็ตั้งอยู่ที่ชานเมืองนี้เอง ลูกหลานในตระกูลมีจำนวนมาก หลังจากท่านปู่ท่านย่าของซานหลางเสียชีวิต ก็มีการแบ่งแยกครอบครัว ครอบครัวลูกชายคนโต ก็คือบิดาของซานหลาง ย่อมได้ครอบครองบ้านของบรรพบุรุษ แต่แปลกที่กลับไม่ได้เป็นหัวหน้าตระกูล พ่อสามีแม้จะเป็นขุนนางเกษียณอายุ แต่จะดีจะร้ายก็เคยเป็นถึงขุนนางขั้นสอง และยังเป็นลูกชายคนโตที่เกิดจากเมียหลวง แต่กลับไม่ได้เป็นหัวหน้าตระกูล ตำแหน่งดังกล่าวกลับสืบทอดให้แก่ลูกที่เกิดจากภรรยาคนที่สอง ชวนให้รู้สึกเคลือบแคลงสงสัย แต่ภรรยาที่เพิ่งแต่งเข้ามาหมาดๆอย่างนางจะไปถามซอกแซก ถือว่าเสียมารยาท ดังนั้นนางจึงเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ ลงมือจัดระเบียบสินเดิม และดูแลงานในเรือนต่อไปอย่างสุขุมเยือกเย็น ขอเพียงสามีที่เหมือนศพเดินได้ และเดาอารมณ์ไม่ออกคนนี้ ไม่เพิ่มปัญหาให้ โดยการแต่งเมียน้อยเมียเก็บเข้ามาให้ปวดหัวเล่น นางก็เต็มใจที่จะปรนนิบัติเขาเป็นอย่างดี คิดในแง่ดีว่า นับตั้งแต่รู้ความเป็นต้นมา ชีวิตนางก็ตกอยู่ท่ามกลางมรสุมความวุ่นวาย เหมือนคนบ้านแตกสาแหรกขาด หลังออกเรือนแล้ว ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบไปวันๆ แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน เรือนหลังนี้สำหรับนางใช้แค่นิ้วเดียวก็จัดการอยู่ ดังนั้นจึงว่างจนสามารถฝึกวิทยายุทธให้รุดหน้า มีเวลาปรึกษากับสะใภ้หุ้ย เรื่องอาหารการกิน หารือกับจีเสียง และหรูอี้ เรื่องตัดเย็บเสื้อผ้าทั้งสี่ฤดูให้แก่ซานหลาง วันเวลาผ่านไปอย่างผ่อนคลายสบายใจยิ่ง เพียงแต่ปีใหม่ใกล้จะมาถึงแล้ว ซานหลางยังคงเข้าไปวังถวายงานทุกวัน ทั้งที่กฎของราชสำนักแคว้นต้าเหยียน มีว่าตั้งแต่วันที่ 22 เดือน 12 ก็ให้ปิดด่านเฉลิมฉลอง เทศกาลวันขึ้นปีใหม่กันได้แล้ว แต่เขากลับไม่หยุดพัก นางเคยถาม ซานหลางเงียบไปนาน ก่อนตอบว่า
ฝ่าบาททรงงานยุ่ง
นางเคยได้ยินพฤติกรรมแปลกๆของจักรพรรดิองค์นี้มามาก แต่ไม่เคยได้ยินเลยสักคราวว่าทรงยุ่งกับงานราชการ น่าแปลกที่แคว้นต้าเหยียนมีจักรพรรดิซึ่งมีความประพฤติเหลวแหลก ทำตัวเอ้อระเหยลอยชายไปวันๆ แต่แผ่นดินกลับมั่นคงดุจเขาไท่ซาน จึงพูดได้แต่เพียงว่าดวงวิญญาณของจักรพรรดิทุกองค์ในอดีตมีความศักดิ์สิทธิ์ช่วยพิทักษ์ปกป้องแผ่นดินได้อย่างแท้จริง ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ